ไปเบิ่งคนบืนขึ้นภูครับ คนกำลังบืนขึ้นภู บืนขึ้นพะลานหินมาครับแดดก็ฮ้อน พามากลางแดด เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อย
ได้บ่เฮ็ดอ่ะ <laughs> ได้แต่หมากเหลี่ยม
น้ำมันปลา
เออบ่แม่นยามมันออกเนาะ
หิวน้ำ
บืนมาหิวน้ำครับ บืนขึ้นมาหิวน้ำหลายพอ กินเอากินเอา
เฮ้ยเมื่อยเมื่อย
โอ้น้ำให้พร้อม
คนละขวดกัน
โอ้
ขวดหนึ่งสัญลักษณ์
โอ้กา กา <laughs> บ่ให้กาออก
อันนี้มันปีกเทวดาจ้า
เหลือแต่สังขาร
นี่คือปีกเทวดา ปีกเทวดาจ้า
อยากเห็นตัวเป็นๆเด้เนาะ
เทวดาถอดปีกไว้
ปกติก็กินไว้นี่เด้เนาะ ใบมะขามเฒ่านี่มันบ่ยาย
แม่
ต้นเสี่ยวต้นเอียงอีก ต้นสมหมอก็กินเด้เนาะยายเนาะ ปูคิงครับ ปูคิงครับปูคิง